สวัสดีค่ะช่องแม่ Dagkgkok นะคะ นี่ค่ะมาดูประตูรั้วนะคะ
ป้าเอาให้ใครบ้างเนี่ย
เสร็จสมบูรณ์แล้วเด้
เอาข้างใน ข้างในเรามี 9 คนเลยเหรอ
อนี่ สวยมากๆเลยค่ะ
ออกไม่ได้ไงวะ
ช่างเขาก็ทำตั้งแต่เช้า
ออกไปยังไง
กว่าจะเสร็จเนาะ
เอาเท่าไหร่ ตั้งไหน
ทำตั้งแต่เช้ากว่าจะเสร็จ
ก็ป้าอ้วนก็ได้ไงก็ผมออกไปตั้งนานแล้ว เอาไปให้ป้านะ โอ้ยหนัว ด้านในเลยเหรอ ด้านในหมดเลยเหรอไอ้นกยุงมายังไม่ให้เข้าไม่ได้เลย
นี่นะคะสวยเลยนะคะประตูใหญ่
ไอ้นกยุงมายังไม่เข้าเลย ลืมพาวอ่ะ เดี๋ยวจะเอาไปเอาน้ำก่อน เอาน้ำเข้าวัดก่อนแล้วไปเอาน้ำ
ก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ค่ะ ก็กำลังตกแต่งอยู่เนาะ นี่นะคะลูกล้อมันก็จะวิ่ง ตรงนี้เนาะ เขาเอาเหล็กมาออกใส่เนาะ
ตัวนี้ เป็นล้อหมุนได้ หมุนได้ ตัวนี้ วิ่ง ตัวนี้ก็จะหมุน จะไม่สูบนะครับเวลาวิ่ง สไลด์ เวลาสไลด์นี่มันก็จะวิ่งได้นะครับตัวนี้ก็จะ เป็นตัวบังคับนี่มาเป็น
เข้าไปจ่ายฮะเขาเมา
ตัวนี้วิ่งมา
เข้าไปเหมาแล้วป้าเหมา ถามลูกเธอป่วยจ่ายเธอนี่ไหมป้า ถามเขาบ้างก่อน
ป้าก็ออกจากบ้านไม่ได้เนาะก็ได้แต่โผล่ ได้แต่
ตัว
ออกมาดู
ตัวรองรับ
แว้นออกมาดู
ละเอียดไปไหมลง
และตัวด้านใน
ละเอียดไปไหม
มันจะชิดไปด้านขวา
ดูเขารู้หน่อยอ่ะตัดตรงนี้ออกดีกว่าตรงนี้ออกเข้าไปได้แล้ว
ไม่ อันนี้
เอาซะละเอียดจ้ะ
ดอกไม้ตัวนี้นะครับFC ส่งมาทางไลน์ผมแล้วว่า คนที่มีบุญวาสนา คนที่มีความซื่อสัตย์ แล้วก็คนที่มีบุญบารมีนะครับ มันหมายถึงบุญบารมีนะครับ ส่งไลน์มาผมนะครับ ดอกไม้นี่ที่เขาเคารพนับเขาจะถือนะครับเป็นสัญลักษณ์นะครับแห่งความโชคลาภนะครับ
มาฟังความรู้จากลุงจิมเนาะ
ความเป็นมีบุญบารมีนะครับ
เพราะลุงจิมมีความรู้มาก
นี่ดอกไม้ชนิดนี้นะครับ เมื่อสักครู่ผมอ่านไลน์นะครับของ FC คือต้องเป็นผู้มีบุญบารมีนะครับนี่
อ๋อ
โอเคนะครับ ตามนี้
นี
เลื่อนไล่เลื่อน่ไล่เลื่อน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 
นี่นะคะ
เพื่อนดูแล้ว ค่ะใช่ค่ะสวยสวย คุณจอยสิริคุณจอยสิริ ถ้าจะไปอยู่ตรงนู้นข้างนอกอาจจะมุมสวยกว่านี้เยอะ
สวยมากๆเลยนะคะ
ม่วนหรอวะ
ครับขอพื้นที่นะครับ ขอพื้นที่หน่อย
ขอพื้นที่ค่ะพื้นที่นะคะ
เสียงมา ตัวนั้นเสร็จนะครับตัวนี้เสร็จ
รู้ป่ะล่ะ
ส่วนที่เป็นแนว ตรง
นี่ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะใกล้ๆแล้วค่ะใกล้แล้ว
ไปกลางข้างบน ไปกลางข้างบนครับ
ได้บอกว่าสิ
เขาก็จะมาติดตรงนี้
จำเปียกเลย
ตรงนี้ เป็นช่องว่างตรงนี้นะครับช่องว่างตรงนี้ก็จะมาใส่ลูกโป่ง
ยืนเร็วเร็วได้เลย
ใส่ลูกโป่ง
นี่กำลังบรรยายอยู่
คุณยายเขากำลังบรรยาย ผมจะมาใส่
เอาได้เลยเนี่ยไม่ต้องออกนี่
อะไรนะ
ไหนคะไหน
ไม่ตรงนี้ไงตรงนี้ตรงที่เขาจะทำรั้วนี่บางทีนะอันนี้คือความคิดเอง
ความคิดเห็นของน้าแตน
ฟังความคิดเห็นของ
ของป้าแตน อันนี้ป้าแตนนะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาหาว่าออกมาข้างนอกไม่ได้กักตัวไม่ใช่
เดี๋ยวหน้าเหมือนกันเลยน่าจะเป็นพี่น้องกัน เหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยแต่หน้าตาจะสูงกว่าหน่อยนึงนะ
สวัสดีค่ะ ก็ดูหน้าต่ายนะคะ
น้าต่าย
ค่ะ
หน้าตาจะตัวโตกว่า
ใช่
นะ
กระดูกใหญ่กว่า
ดูง่ายกว่าอันนี้เป็นพี่ใช่ไหม
เจ้าไปดูค่ะ
รู้จักว่านะคะเจ้านะกระดูกใหญ่กว่าอีก
อันนี้เป็นพี่
แม่น้อง
น้าต่า
เป็นน้องค่ะ
ทำไมตัวใหญ่กว่า
ยกับแม่ผู้ใหญ่นะคะ
เอาน้องเกิดที่หลังตัวใหญ่กว่า
อ้าว ไม่ พี่บอกว่ากินเยอะไม่ได้เดี๋ยวน้องไม่อิ่ม
เพราะว่าน้องนี่ไอ้กินหมดใช่ไหม
ใช่
อ๋อพี่เลยอดป้าแตน
พี่ก็เลยอดเลยตัวเล็ก
อดให้น้าต่ายกิน
ไม่ค่อยตัวพ่อก็กินตัวกินไม่อิ่มพ่อน่องไหนพ่อต้องเอามากินก่อนบอกเลย
เอาพูดสิว่าเมื่อกี้นี่พูดอะไรไปเมื่อกี้นี่ว่าอะไรล่ะ
คุณมาบ่ท่านนั่นแหละคุณแม่มาบ่ท่าน
ว่าอะไร โอ้จำไม่ได้เลยแฮะ
มาไม่ทันมาไม่ทัน
คุณแม่ขอร้อง
ตรงไหน
อ้าวก็บอกว่าทำอะไรล่ะเมื่อกี้นี่
เป็นสัญลักษณ์ครับ
สัญลักษณ์อะไรคะ
มน
อ๋อ
โอม
เออคิดออกล้อแล้ว
สัญลักษ ณ์มนโอมนะคะมนโอมโฮมซับค่ะบางทีนะคะอันนี้คือความคิดบางทีเขาก็อาจจะทำเป็นเลข8เพราะว่ามันจะเป็นเหล็กดัดเหมือนตรงนี้เนาะ
อ๋อเลขแปดเอาตรงนี้ใช่ไหม ตรงไหนคือเลขแปด
อ๋อเป็นเลขแปดนอนแนวนอน
เลขแปดนอน
อาจจะเป็นความคิดนะ
ความคิด
ความคิดของเราบางทีเขาก็อาจจะทำเป็นเซตเดียวกัน
อ๋อค่ะ
ผมความคิดของน้าต่ายก็คือเป็นเลขแปดแนวนอน
จ้า
แต่ความคิดของผมผมคิดว่าน่าจะเป็น
เป็นลายเดียวกันเนาะ
แต่ ลายเดียวกัน แต่เป็นสั้นไง ให้อยู่ในระนาบ ตรงเสามาเลย
ไม่ลุงจิมบางทีเขาอาจจะทำเป็นแนวตั้งก็ได้แต่เป็นเลข8เลขเล็กอ่ะ
อ๋อ
เหล็กที่ดัด
นี่ไง เหล็กดัดเป็น
แม่ผู้ใหญ่มีไหมมีไหมออกแบบไหม
นี่เอาออกแบบไหม
ให้ผู้ใหญ่เหรอ
จะให้เป็นรูปอะไรตรงนี้
ให้ผู้ใหญ่ออกแบบไหม
เอาให้ผู้ใหญ่ไม่สามารถออกแบบได้
แม่ผู้ใหญ่มีแต่ปลาดุก
แม่ผู้ใหญ่มี
ปลาดุก ปิ้งตับ ปิ้งไก่
ส้มตำ
อาหารตามที่ทุกคนสั่งเท่านั้นค่ะ
อันนี้ก็คือเขาเป็นแม่ อะไรแม่สีเรือนแม่สีเรือน
ถ้า
ใช่ค่ะ
เป็นพวกนี้นี่ผู้ใหญ่ไม่สามารถที่จะอัปเดตได้ค่ะเนี่ย เรื่องรั้วเรื่องอะไรเนาะมันไม่ชำนาญใช่ไหมแต่
ปลาทูได้ไหมตายปลาทูได้ไหม
ใช่ไหมนะจ่าย
ปลาทูได้ไหม
ได้ปู่เนาะไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวเราไปดูของกันค่ะมา
เขาทำไฟไหลอยู่
นี่ค่ะ ก็กำลังตกแต่งให้ดีที่สุดเนาะ ช่างเขาก็แต่งให้ดีที่สุด แต่งตั้งแต่เช้าตั้งแต่เอาลงมายังไม่เสร็จเลยนะคะ สวัสดีค่ะตา นี่คือปู่ก็จะมา ส่องดูเนาะ
อยู่ข้างในค่ะ
นั่นไง
ความ
ไม่มันอยู่ใกล้กันไม่ได้ไง
ประตู
ได้เสียง
เป็นนั่นเลยคะ
หากันนะคะ
คักที่บอก
ต้นใหญ่ขึ้นไปแล้วไม่ได้เลย
เคยเห็น เคยเห็น
ปู่ก็ออกมาบ้างเนาะอยู่แต่ในบ้านก็ ท่าทางจะบวมแล้ว ปู เท้าบวมบ่ ไม่เท้าปู่มันบวมบ่นี่
แล้วที่หลอดไฟขึ้นมาอะไร
ค่ะ ประตูนี้ก็ถือว่าใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะคะ อีกแป๊บเดียว ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ Dao กกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ